แล้วทำทุกอย่างแล้วผมว่าสิ่งที่ผมทำมันไม่ได้เกิดจากคอนเทนต์นะครับไม่ได้เกิดจากที่ว่า พอทำตรงนี้กันปุ๊บแล้วก็คอนเทนต์
คนอย่างซัน
สักวันผมจะให้ทุกคนได้เห็นภาพหลังบ้าน มีอยู่อันหนึ่งที่นางเอกเดินที่จะจับมือกันอะไรเงี้ยก็ไปตีความว่าผมไม่เอาใจใส่ผมไม่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้บางทีผมรู้
ผมไม่อยากจับเขาไม่อยากจับเลย
ไม่อยากจับ
จากคลิปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นระหว่างซันวงศธรเนี่ยฮะและก็แพรวพราวแสงทองนั่นเองนะซึ่งก็เป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะว่าซันกับแพรวพราวเนี่ยเป็นคู่จิ้นกันเนี่ยฮะเรื่องของการออกตัวแรงเอ่ยเพื่อทำคอนเทนต์นะหรือว่าจะเป็นเรื่องของการไม่ใส่ใจนู่นนี่นั่นหรือจะเป็นเรื่องของภาพต่างๆที่ออกมาจับมือกันหรือทำกิจกรรมต่างๆแล้วก็มีการถ่ายภาพออกมาให้กับแฟนคลับได้ดูกันเนี่ยนะคุณผู้ชมมันก็มีบางคนเนี่ยบอกว่าทำคอนเทนต์หรือเปล่าที่ซันเนี่ยเข้ามาหาแพรวพราวเนี่ยซึ่งซันเองก็บอกว่ายืนยันเลยนะว่าสิ่งที่ทำเนี่ยไม่ใช่คอนเทนต์นะแล้วก็ยืนยันว่าการที่มาจิ้นกับแพรวพราวเนี่ยไม่ได้ทำเพื่อคอนเทนต์ด้วยแล้วก็ภาพต่างๆที่ออกมาเนี่ยก็ไม่ใช่คอนเทนต์นั่นเองนะซึ่งซันบอกว่าอยากจะเห็นเบื้องหลังแล้วก็เชื่อว่าอีกไม่นานเนี่ยก็จะเห็นเบื้องหลังกันนะว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นบ้างเพราะว่าบางคนเนี่ยเห็นแค่เบื้องหน้าแล้วก็บอกว่าทำคอนเทนต์นู่นนี่นั่นนะฮะคุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยซันกับแพรวพราวเขาก็ได้ออกมาชี้แจงเรื่องนี้แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยลองไปฟังกันหน่อยว่าทั้งคู่เนี่ยพูดว่าอะไรยังไงกันบ้างนั่นเองครับ
แล้วทำทุกอย่างแล้วผมว่าสิ่งที่ผมทำมันไม่ได้เกิดจากคอนเทนต์นะครับไม่ได้เกิดจากที่ว่า พอทำตรงนี้กันปุ๊บแล้วก็คอนเทนต์
คนอย่างซัน
สักวันผมจะให้ทุกคนได้เห็นภาพหลังบ้าน มีอยู่อันหนึ่งที่นางเอกเดินที่จะจับมือกันอะไรเงี้ยก็ไปตีความว่าผมไม่เอาใจใส่ผมไม่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้บางทีผมรู้
ผมไม่อยากจับเขาไม่อยากจับเลย
ไม่อยากจับ เอาตรงๆไหมทุกคน เอาตรงๆไปล่ะอย่างเมื่อวานเขาหนาวผมก็จับมือผมก็จับมือว่าเฮ้ยหนาวเย็นเพราะผมก็หลอกจับมือ ดีไม่
ไม่อยากจับหรอก
จับหน้ามาอย่างนี้เราก็ต้องมีการให้เกียรติเขาด้วยหน้า
เดี๋ยว พูดได้ปะพูดได้ปะ
เขาต้องให้เกียรติเขาด้วยดิทุกคน
อันนี้พูดได้ไหม ไม่อยากจับหรอกแต่พอเราแซวฝรั่งนิดนึงอ่ะเมื่อวานนี่เราแซวให้คูเตอร์แบบคูเตอร์เห็นไหมคูเตอร์เห็นไหมเนี่ยมันไส้เราแบบที่หายอ่ะ
ใช่ผมบอกเลยไม่ต้องสนใจหรอก หน้าสดคนเราอ่ะมันก็ต้องมีบ้างมันจะเนียนกริบไปหมดเลยก็ไม่ได้แต่สำหรับ
อุ้ยเอามาล้างหน้าแข่งกันเลย
ผมนะ
ฉันกล้าล้างหน้าแล้วฉันเดินเข้าเซเว่นอ่ะ
ผมเนี่ยเป็นคนชอบติคนมากทุกคนผมเนี่ย
ใช่
แต่ผมว่าการที่มีลูกมาผ่านฮอร์โมนการมีลูกมา2 คน
แต่งหน้าทุกวัน
แต่งหน้าทุกวัน
โดนไฟสปอตไลท์ทุกวัน
นอนดึกตื่นเช้าตื่นสายนะน้อยมากที่การตื่นสายบำรุงได้ขนาดนี้มาขนาดนี้ไม่เป็นแบบใต้ตาไม่โบไม่ดำขนาดลึกไม่อะไรแบบไม่แบบมีสิวเกอะกังนี่ถือว่าผ่านแล้วนะทุกคน ถึงแม้บางท่านเขาเกิดเป็นอย่างนั้นจริงๆเราก็ไม่ควรที่จะไปตำหนิเขาเพราะว่ามันเป็นการที่ทำให้รู้สึกว่าเขาไม่มั่นใจในตัวเจ้าของ และคนนั้นก็ไม่เคยไปทำให้ใครเดือดร้อนแต่ถ้าผู้คนนั้นเขาเป็นแบบนั้นจริงๆ หรือว่าเขาอายในความเป็นตัวเองจริงๆและเขากำลังจะบูลลี่คนอื่นอยู่ และเขารู้สึกว่า
ไม่เขามีปมด้อยใน
ไม่ใช่หมายความว่าถ้าคนแบบนั้นนะเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆแบบตัวเองแบบไม่ได้สมบูรณ์แบบแต่กำลังจะลั่นวาจาพูดอะไรไปแบบติเตียงคนอื่นอย่างเงี้ยแล้ว
อืม
มันเป็นผลกระทบย้อนกลับมาตัวเองโดยที่คนโต้กลับมาเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเรา ทำไมต้องบอกว่าเราทำไมต้องมาไอ้นี่เราทั้งที่เราปฏิบัติแบบนั้นอยู่แต่จริงๆแล้วสิ่งตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ เราไม่สามารถห้ามชีวิตอะไรใครได้ก็นอกจากที่ถ้าเราทำให้มีความสุขแบบนี้ก็ทำไป เราทำคนมีบางคนมีความสุขแบบนี้แล้วไม่เดือดร้อนใครบางคนทำให้อีกคนหนึ่งเดือดร้อน อันนั้นเป็นความสุขของเขาที่เขาคิดว่าดีแล้ว
อืม
เราคิดว่าเราทำเนี้ยเราดีแล้วเราก็ทำต่อ
อืม
แค่นั้นครับเราจะไปห้ามหรือว่า ไปอะไรไม่ได้เห็นแล้วก็รู้สึกว่า อ๋อมันชินละแค่นั้นพอแล้วก็ทำชีวิตต่อ เพราะฉะนั้นแล้วผมก็จะบอกตลอดว่าไม่ต้องไปโกรธไม่ต้องไปเกลียดอโหสิกรรมแค่นั้นพอแล้วเดินหน้าต่ออโหสิกรรมแค่นั้นพอถ้ามันเยอะมากพอผมว่าสังคม เขาก็จะรู้เองแค่นั้นเอง